มีรถอะไรบ้างครับพี่บุ๊ก มีบัสไหม อุ้ยอุ้ยมีแทรกเตอร์ไหม
นี่แล้ว
นี่เจอแล้วเจออะไรครับ พี่น่ามี heart ใจใจไหม
นี่ไง
นี่ไงคืออะไรคะ บ้านปะ
บอล
บ้านกับอะไร
1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 2 3 4 5 6
8 9 4 5 6
7 8 9 10
Good girl.
1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 2 3
4
4 5 6
5 6 7 8
7
9 10.
8 9 10.
อันนี้ก็ไม่ได้สอน1 ถึง 10เลยนะ <laughs> เล่มนี้ไม่ใช่1 ถึง 10เลยลูก A B C มีไหม A
S
B
B T
D F G I J L B D F Y Y T
โอ้โห
1 2
1
3
2
4 5 6 7 9 10.
2
A B C ก่อนค่ะ
A
C
B C
B
F
D
G I
H
J
Y
L
M
N P
N ก่อนลูก N
N P Q S
R ก่อนลูก
Y
R S
T
T
U V X Y Z.
โอเค ปรบมือค่ะ clap your hand
1 2 3 4 5 6 7 9 10.
โอ้ยยังไม่จบ ไหนร้องเพลงดิ Dad Daddy
อีมามาบีเจเยเจมา
ดีใจมาก